ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาเย็นๆแล้วนะครับ ซึ่งที่ผู้ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ คือสี่แยกตลาดสดเทศบาลตำบลทุ่งหว้า ซึ่งข้างหลังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือบูธต่างๆ ที่เขามาเปิดให้คนที่มางานเนี่ยได้แบบหาอะไรกินสบายๆนะครับ ก่อนที่จะไปข้างหลังเนี่ยเดี๋ยวผู้จะไปถามกองอำนวยการซะหน่อยว่ามันคืออะไรมีบูธอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมตามมาเลยนะฮะ สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ ต้องลงทะเบียนด้วยเพื่ออะไรครับ
เพื่อให้รู้ว่าคนเข้ามา
เพื่อจะได้รู้ว่า
คนประมาณประมาณสักกี่คน
มา
อ่าตรงเนี้ยผู้เห็นมีบูธเต็มเลยครับ
นะเรารู้จุดสน
มันมีบูธอะไรบ้างครับที่เขามาจัดกันนะฮะ
บูธบูธนี้เป็นบูธอาหารพื้นเมืองค่ะ
อืม
นี่วัฒนธรรม
คือส่วนใหญ่เป็นอาหารของของใน
ของในเขตพื้นที่ทุ่งว่าค่ะ
ในอำเภอทุ่งหว้าหรือว่าของสตูลเลยครับ
ของจังหวัดของ
ของ
โอ้ของ
จังหวัดทั้ง
สตูลของ
ทั้งจังหวัดเลยเหรอ
ทั้งจังหวัด
มาที่ประเพณีไหว้ผีโบได้
แต่ว่าของทุ่งว่าของทุ่งว่าอันนี้อร่อยมากเลยเนาะลองกินดู
อุ้ยอันนี้ได้รับค่าโฆษณามาหรือเปล่า
เอาค่ะถ้าเธอเธอกินแล้วเธอจะถามหาว่ามีไข่อีกไหม
โอ้ยจริงเหรอ
ค่ะ
อันนี้คืออะไรครับ
ขนมอันนี้เขาเรียก
ไส้ทอด
เอ่อ ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ขนมวง
เขาเรียกเป็นภาษาอิสลามนะขนมแดรำ
ขนมแดหลำ
ค่ะ
ขออนุญาตนะ
ค่ะชิมเลยค่ะชิม
นี่
ท่านประธาน
เฮ้ย
ประธานสตรี
อร่อยมาก
ขอลายเซ็นหน่อยค่ะ
ค่ะรับรองได้เลย
ค่ะตรงนี้ด้วยค่ะแต่ตรงนี้ค่ะ
อันนี้เป็นเมียนายกเทศเทศมนตรี
เป็นแป้งนะครับ เป็นแป้งผสมมีความหวานหวานมากเลยมีความหวานหวานมากเลย
นายนายกเทศบาลนายนายกเทศบาล
กินสายไหม
เอ่อแป้งผสมแป้งแป้งผสมเหมือนน้ำน้ำตาลอย่างเดียว
อะไรอะไร
อ๋อ
แต่ใส่หวานบ้างไม่ได้ถ้า
นู้นอยู่
โอ้อร่อยเลย
ใส่
นู้นอะไรนี่คนเดียว
ค่ะ
อันนี้เป็นหนึ่งคนที่มาร่วมงานใช่ไหมจ๊ะต้อง
ค่ะอันนี้เป็นเป็นภรรยาท่านนายกค่ะ
ลงชื่อ อุ้ยจริงเหรอ อุ้ยจริงเหรอ สวัสดีครับพี่
นี่ผมมีสักคุณ
อันนี้
มาแล้วขอลายเซ็นหน่อยค่ะ
ไล่ค่ะไล่
อุ้ยได้เลยครับ
ค่ะ
ต้องแลกกับขนมแดหลำได้ไหม
ได้เอาให้ทั้งถุงเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
นี่เดี๋ยวจะไปดูนะบูธอยู่ตรงไหนนะครับมีมีใช่ไหมครับบูธ
มาดูวิธีการทำตรงนู้นค่ะ ค่ะ
ตา
อยู่นู้น
ค่ะนี่ค่ะ
ยับยังมายังมา
ฮะ
ตายับ
ใจดีมากแล้วก็นอกจากใจดีแล้วคือวุ่นวายมาก
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะพี่ให้ พี่ให้ค่ะเอาไปเลยค่ะ
ไม่เดี๋ยวพูดไปตรงนู้นเลยไง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ประธาน
แบ่งกันผู้ว่าไง
หยอกเล่น
ประธาน
อะ
ประธานสตรีพาไปชม
อ๋อเดี๋ยวมีมีไกด์เหรอ
ได้ไหม มีไกด์มีไกด์
ไปค่ะ ไปค่ะไปไหม
<laughs> เยี่ยมเลยครับ
ไปไหมคะ
โชคดีมากนะครับรายการอมรินทร์ทีวีของเรานะครับได้พี่แอลมาช่วยเป็นไกด์นะฮะ
เหรอ ดีค่ะสวัสดี
สวัสดีทุกคนนะครับ อืม
ถ้าเป็นของทุ่งว่าขนมตายหยาบ
อ่าเดี๋ยวพี่แอล
เดี๋ยวเราไปขนมตายหยาบก่อนนะ
แนะนำเลยแนะนำเลย
เออนี่นะไฮไลท์อยู่ที่ไส้ ถ้าเป็นมะพร้าวอ่อนหืม
<laughs> นี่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 
นี่ขนมตายหยาบนะคะ
อ่า
อืม
ตาหยาบนี่ผู้เคยกินอยู่ตอนผู้ถ่ายรายการตามอำเภอจานนะฮะเขาทำให้กินแต่เขาบอกหากินยากมาก
แล้วคนทำนี่อาชีพเสริมอาชีพหลักก็เป็นข้าราชการอยู่ที่เทศบาลทุ่งว่านะอยู่กองช่างเออ
งามขนาดเลยนะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นอะไรจ๊ะ
โกซุยค่ะโกซุยนี่คนทำก็ทุ่งว่าเหมือนกันค่ะ
โอ โกซุย
เป็น
น้ำตาลทรายแดงกับแป้งค่ะ
น้ำตาลทรายแดงกับแป้งเสร็จปุ๊บเอามานึ่ง
ไอ้นี้สีเขียวนี่ใบเตยค่ะ
อ๋อมานึ่งนะครับ
เดี๋ยวลองกินดู
เดี๋ยวลองตายหยาบนี่ขายยังไงจ๊ะ
ชิมเลยค่ะเดี๋ยวประธานสติจ่ายเอง
เฮ้ย อีกแล้ว
อีกแล้วเป็นเจ้าภาพเอง
โอ้ไม่ได้จ่ายอีกแล้ว
ไม่ต้องจ่ายไม่เอา อ๋อวันนี้เขามาเชิดหน้าชูตาให้ทุ่งหว้าเก็บตังค์เขายังไงล่ะ
พี่แอลพูดเองนะพูดกินเก่งมากเลยนะ
เออ นี่อมรินมาก็โชคดีขนาดไหนแล้ว
เฮ้ย โอ้นี่ช่างภาพเมื่อกี้บอกว่าอยากได้ซุ้มไหนให้ให้ทำขาอย่างนี้
กินเลยทุกคน
ตอนนี้กล้องสั่นแล้ว เนี่ยขาอย่างนี้หมดแล้วเอาพี่เอาด้วย
อร่อยมากค่ะ
พี่เล็กอ่ะ
อร่อยมาก
นี่
ให้ดีมะพร้าวอ่อนจะไหมน้อง
นี่
ให้ดีมะพร้าวอ่อนแบบว่ามันจะกรึบกินแล้วมันจะกรึบกรึบเอาลองกินดู
ลองดูนะฮะ
เออ
อืม